เอง คือมังกี้ดีลูฟี่ จากการที่ลูฟี่ ฝึกฝนจนใช้ฮาคิต่างๆได้สำเร็จนั้น ในขั้นที่สูงแล้ว แต่ผลปีศาจยังไม่ตื่น ทำให้การต่อสู้ที่ภาควาโนะ ลูฟี่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไคโดอยู่หลายครั้ง จนทำให้ผลปีศาจตื่น แท้จริงแล้ว ผลปีศาจของลูฟี่ไม่ใช่ผลปีศาจโกมุโกมุ แต่เป็นผลปีศาจ สายโซออนสัตว์มายาโมเดลมนุษย์เทพนิกะ คือผลนิกะนิกะนั่นเอง เมื่อใช้พลัง ที่ตื่นแล้ว ของผลนิกะนิกะ หรือเกียร์ห้า สามารถยืดตัวได้อิสระตามใจชอบ เมื่อแตะสิ่งใดสามารถทำให้สิ่งนั้นเป็นยาง หรือเป็นหมัดเคลือบฮาคิในการต่อสู้กับศัตรูได้ คนที่สองของเรานะครับ ดองกี้ฮอเต้